ในคู่ชิงชนะเลิศเป็นการพบกันระหว่าง เทศบาลตำบลม่วงหวาน พบกับชมรมฟุตบอลจอหอ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีมครับ เทศบาลตำบลม่วงหวานนะครับในชุดเสื้อสีขาวม่วงครับพบกับทางด้านของชมรมฟุตบอลจอหอในชุดเสื้อสีเขียวครับเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมีทั้งหมดตรง
เอาละเสียงนกหวีดดังเกมเริ่มมาอยากอยู่ด้านภาคภูมิ ภาคภูมิมาถึงครับบอลภาคภูมิแล้วยัดมาลูกนี้ซ้ายได้ไหมเหรอครับโอ้ต้องบอกว่าโดนไล่ติดมุมเชือกแล้วยัดมาด้านภาคภูมิครับบอลภาคภูมิแล้วดีดมาลูกนี้แหมสุดท้ายพิงได้ดีไปได้ดาเหรอครับเอาละแล้วหันขวามาลูกนี้ก็ติดเซฟผู้รักษาประตูได้ไหมแค่ไหนต้องไหวครับจากอยู่ในด้านนี้จรวิทย์จีแล้วก็จรวิทย์ครับปิดซ้ายแล้วซ้ายลูกนี้สุดท้ายไม่ได้ฮะ
เปิดต้นเรื่องของการบิดงานนะ
ว่าแล้วตัว
มาดูจังหวะนี้กันต่อที่ทางด้านของม่วงหวานแล้วหมายเลขเก้าอุ้ยแล้วไปยิงยิงยักษ์ซ้ายซ้ายลูกนี้ก็
เอาละ ต้องบอกว่าได้ลุ้นเลยทีเดียวของร้านม่วงและม่วงหวาน โอ้ต้องบอกว่า ชมรมฟุตบอลของร้านจอหอก็ไม่ยินไม่ยอมแล้วเคลียร์มาลูกนี้แล้วซ้ายก็หลุดข้ามผ่านไปครับเอาละ
ผ่านไปผ่านมาครับไปแวะทักทายแกได้ เอาแล้วก็ แล้วแล้วลูกนี้ก็โอ้โห ก็มันนะสิครับเพราะว่าอยากเคลียร์แมตช์ตั้งแต่รอบแปดทีมนั่นนะฮะ โดยเอาเจ้าช้างลงมาฮะ
เออ
โดยช้างน้อยก็เจ๋อช้างน้อยฮะ
แล้วก็เรีย
เรีย
เรีย
เรีย โอ้โห เทศบาลตำบลม่วงหวานครับในช่วงทดเวลาในครึ่งเวลาแรก
นะครับ ต้องบอกเขาเตรียมตัวตั้งแต่ปีนี้ฮะ
เดี๋ยว
แล้วดูว่าคนนี้ครับยกมาแล้วหัวโบกตั้งมาลูกนี้แล้วโอ้โหสุดท้ายไม่ได้แล้วเคลียร์มาครับของร้านนี้
เดี๋ยวทุ่มของม่วงหวานครับเจ้าจุกฮะ
มาดูดู อ่าเป็นงานภูวนนท์นะภูวนนท์แล้วมาลูกนี้ติดเลยแล้วทำ
ดูยก เรีย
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 โอ้ เจ้าประจำครับเจ้าเพชรที่จะยอม กิตติศักดิ์คำแก้วฮะ ลองถูกดูนะครับว่าจะชอบไหมแบบนี้นะครับ
โอ้ต้องบอกว่าในปีหน้าท่านเอาแล้วแล้วดูกันต่อครับแม่มาดูจังหวะล้อซ้ายมาลูกนี้แล้วไหลซ้ายซ้ายสุดท้ายไม่ได้ครับโอ้ต้องบอกว่ายังอยู่ในด้านนี้ฮะ เปิดแตกแล้วก็เรีย
เรียบ
เรีย
เรียบ
โอ้
ไล่มาแล้วเป็นหนึ่งต่อสองครับทางด้านของชมรมฟุตบอลจอระกจอหอโดยทางด้านของ
ครับบิดซ้ายมาครับแม่ต้องบอกว่าประตูต่อไปที่สำคัญเสมอสำคัญอย่างยิ่ง
เรียบเรียบเรียบ แอนแล้วก็แอนโทนีแอนแล้วก็แอนโทนีแอนโทนีม่วงหวานทำประตูที่สามให้ทีมแล้วจ้า จอหอบ้างฮะไปที่เจ้าเปรมฮะเหลียวเพื่อนเรียกแล้วไม่รู้จะให้ใครเรียกหลายคนเกินนะ นำชิงหนึ่งสองไปในเดน่าแล้วเจ้าหลุยส์ธีรพงศ์ตบกลับมาลูกนี้โอ้โหต้องข่งทิ้งไปก่อนนะ
โอ้ต้องบอกว่ามาเร็วมาไวเหมือนกันเลยครับของด้านนี้ฮะโอ้โหภูมินนท์ แล้วสุดท้ายได้ไหมแล้วขวายันลูกนี้ยังกันเองฮะ
แล้วก็เรียบ
เรียบ โอ้โหจังหวะตากล้องบังนะ
โอ้ซัดคนเดียวสามประตูแล้ววันนี้ทางด้านของเจ้าเพชรฮะแล้วในรายการที่เก้าลูกไปแล้วฮะ
ต้องบอกว่าเป็นแฮตทริกฮีโร่เลยฮะในนัดชิงนะ
บอกว่าชมรมฟุตบอลจอหอก็ไม่ใช่ธรรมดานะฮะทีมนี้ในเรื่องของการต่อบอลการทำเกมในรอบที่ผ่านมานี่ โชว์ฟอร์มได้สวยหรูนะแต่ว่าวันนี้
เอาละจะได้ไหมคะแนนของไหลครับเก็บแต่เก็บโต้แล้วตีมานี่ฮะซ้ายไปแต่งขวาพี่เติมครับไหลขวามายังอยู่ในด้านทีละพงแล้วสุดท้ายก็ลึกเข้ามือสามประตูไปครับเอาละมาดูยัดมาจังหวะนี้ยังยังได้ครับของด้านนี้ชาวลิตชาวลิตของเก่าแล้วซ้ายลูกนี้ก็ โดนเอฟซีซะหน่อยฮะดูนะ
ลึกไปหน่อยนะฮะ มาดูทางหน้าของชมรมฟุตบอลจอหอบ้างครับออกซ้ายมาแล้วนี่แหละเปิดยัดๆกลับไปให้เจ้าหลุยส์ธีรพงศ์ขวาของหลุยส์ธีรพงศ์แล้วซัดลูกนี้ก็
เรีย
เรียบ
เรีย
เรียบโอ้ย เสียบูมอะบูมฟาเทคที่แพ้ไปนั่นแรกอะ
เอาเหรอ
เออส่งเงินล้านที่เชียงรายด้วย
โอ้ของจริงนะแล้วแม่งด่านขุนทดยังไม่ไม่ทันแล้วเชียงรายจะไปทันเหรอ เอาผมถามหน่อยเดียว
ไอ้นี่มันซื้อสิทธิ์ซื้อสิทธิ์ทีมต่อเขาให้เก้าพันไม่ยอมขายจะเรียกราคาหมื่นสองฮะ
อ๋อฟุตบอลมหากาพย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับณตอนนี้นะ โอ้ไหลไปที่เกิดขึ้นครับ เราดูว่าลูกทุ่มมาแต่วันนี้สุดท้ายเหวี่ยงซ้ายแล้วก็เรีย
เรีย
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 โอ้ย
แล้วก็เป็นแอนลังแอนโทนีแอนลังแอนโทนีม่วงหวานนะครับทำตัวทีมหนีไปแล้วห้าประตูต่อสองฮะ
เหมือนแม่งทางมาหมดปีฮะ เอาละหรือว่าเป็นแค่ผมคนเดียววะ เอาแล้วก็เรียบร้อยสามประตูต่อห้าครับแม่หมดจะเข้านี่ครับก็เข้าง่ายๆเหมือนกันครับ เลยครับของด้านนี้สุปกรณ์ครับ เหลือเจ้าคิวฮะคิวสุปกรณ์เอาละเราดูว่ายังสู้อยู่ครับแล้วซ้ายมาหลุยธีรพงศ์สุดท้ายหลุดออกหลังไปฮะใช่แล้วต่อไปเรียกไม่หันแล้วผู้เล่นหมายเลขสามสิบสามกับผู้เล่นหมายเลขเก้าครับ โอ้ยิงกันอยู่สองคนครับเป็นทางด้านเจ้าเทวราชครับ โอ้โห เอาละสามต่อสามสถิตครับแม่โดนไล่ติงมาเชื่อจะอยู่ด้านหลุยธีรพงศ์หลุยแล้วก็หลุยธีรพงศ์ไหลช่องขวามาหลุยขวามาระเวระวังแล้วก็อ้าว โอ้แล้วก็หมดเวลาพี่ครับ
เวลาการแข่งขันครับเป็นทางด้านของเทศบาลตำบลม่วงหวายครับเอาชนะชมรมฟุตบอลจอหอไปได้ที่สกอร์ห้าต่อสี่ครับ
ผมเองครับบางหอยและวรวิทย์นำใบเล่ครับหากผู้ใดวาจาใดไม่สุภาพขอท่านคิดว่าเป็นสีสันของสนามฟุตบอลครับแล้ววันนี้ขอส่งต่อให้กับทางวรวิทย์นำใบเล่ฮะมอบรางวัลต่อครับแล้ววันนี้ก็ผมเองต้องของงดใช้เสียงไว้เพียงเท่านี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ